สวัสดีครับ จากช่อง Pongchai games นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนใช้งานของเครื่อง psp Vita นะครับ ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งพัน กับ สองพัน นะครับ ก็จุดคลิปนี้จะเป็นตัวเครื่องเป็นเครื่องระบบแปลงระบบ เอนโซ นะครับ ของผม หรือจะเป็นเครื่องแปลงแบบระดับอ่า สามจุดเจ็ดสี่ หรือว่าต่ำกว่านี้ที่เป็นระบบเห็นนะครับ อันนี้เป็นระบบ เอนโซ คือเปิดเล่นได้เลยนะครับ ก็จะใช้สอน เนี่ยครับตัวโปรแกรมตัวนี้ครับ pkgj นะครับเวอร์ชันล่าสุดในปัจจุบันนะครับเป็น V อ่า ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ก็เดี๋ยว สอนนะครับ อันดับแรกครับวิธีการโหลดเกมก็คือเราจะต้องมี Wi-Fi นะครับ จะปล่อย Hotspot มือถือก็ได้นะครับ หรือจะ เอาอินเทอร์เน็ตบ้านก็ได้ครับ Wi-Fi ที่บ้าน อันนี้ผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ก็เข้าไปต่อก็คือตั้งค่านะครับ เข้าไปที่รูปเฟืองสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปที่ Network แล้ว Network เสร็จก็มาที่ Wi-Fi Setting นะครับ หลังนั้นค้นหา Wi-Fi บ้านเราเองนะครับ ก็อันนี้ชื่อผมมา Wi-Fi บ้านผม ก็ ไปตามนั้นเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสนะครับ แล้วก็อ่าซิงเข้าไปครับ Connect ก็เรียบร้อยแล้วผ่านแล้วพอผ่านแล้วเนี่ยครับ มันจะขึ้น เราอ่าเขาเรียกว่าสัญญาณไฟ Wi-Fi นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เราเดี๋ยวเข้าโปรแกรมกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเกมที่ผมโหลดไปเรียบร้อยนะครับ ก็โหลดเสร็จละ แต่อ่าสำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะเข้าไปสอนใหม่เลยตั้งแต่ต้นนะครับ เข้าโปรแกรมนะครับ ก็ ตัวรายงานของเกมนะครับ จะมีทั้งหมดตัวนี้ครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครับ ณ ปัจจุบันนะครับ พื้นที่ตัวนี้ครับ ก็คือพื้นที่ฟรีนะครับ ก็คือพื้นที่ของ Memory Stick เรา อันนี้ผมโหลดเกือบเต็มครับ มันเหลือแค่จิกสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าแบตเตอรี่เรามีเท่าไหร่ครับ ก็ผมจะมี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เวอร์ชันจะอยู่ทางซ้ายมือ อันนี้มันของผมจะตั้งค่านะครับ เป็น ตัวสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือผมจะใช้ตั้งค่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวอักษรนะครับ A ถึง Z อ่า จะใช้เป็น name นะครับ ก็คือกดสามเหลี่ยมแล้วมาตั้งค่าตรงนี้เอา จะง่ายกว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ ปรับไซส์ก็ได้ แต่ผมจะใช้อันนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะมีถ้าเราติ๊กอ่ะ สามารถติ๊กออกได้ครับ จะมีโซน โซนเอเชีย หรือว่าโซนยุโรป โซน เจ พี โซน ยู เอส นะครับ ก็คือติ๊กออกก็ได้ครับ ติ๊กออกติ๊กเข้าแล้วแต่เรานะครับ ก็เข้าไปติ๊กได้ อันนี้สำหรับการอัปเดตเกมใหม่ๆครับ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปได้เลยครับ มันจะทำการ refresh นะครับ เนี่ย refresh ก็คือจะดึงดึงเกมขึ้นมาถ้าระบบโปรแกรมมันมีการพัฒนานะครับ หรือว่าอัปโหลดเกมเข้ามา นะ refresh นะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ refresh เข้าไป โชว์เกมก็คือ จะเป็นของ Vita โดยตรงนะครับ แล้วก็เป็น ดี แอล ซี รู้สึกจะเป็นโกงเกมหรือเป็นเสื้อผ้าเสริมอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ โชว์เดอ่าอ่าคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นเกมตัวเล็กนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าอันนี้ผมกล่าวผิดพลาดต้องขอโทษเลยนะครับ อ่าจะเป็น demo อ่าใช่ละ demo นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโชว์ทีมนะครับ ก็คือดาวน์โหลดทีมนะครับ ก็ไปเปลี่ยนหน้าตาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น พี เอส เอ็กซ์ Game ก็คือ ps วัน นะครับ แล้วก็จะเป็นโชว์อ่า psp นะครับ ก็คือกดติ๊กปุ๊บ มันจะเข้าไป ของ psp เลยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ psp อันนี้คล้ายก็เป็น พี พี ดี แอล ซี นะครับไปขายเป็นเสื้อเสริมครับ ตัวเสริม ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็น พี เอส เอ็ม เกมนะครับ อันนี้ผมผมไม่ทราบถ้ามี ถ้าใครทราบนี่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ทราบอันเดียว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการโหลดนะครับ สำหรับการโหลดก็คือ อันนี้มันจะยุ่งยากใช่ไหมต้องเราต้องไล่ใช่ไหมครับ ให้เรารู้ชื่อเกมอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่คำว่า search นะครับ แล้วก็กดได้เลยครับ เราสามารถ search ชื่อตัวเกมได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเรารู้ชื่อเกมนะครับ แต่ถ้าไม่ดูก็เรารู้จะภาษาตัวหน้าครับ ก็คือ รู้ตัว H นะครับ มันก็จะไปค้นหาตัว H เป็นหลัก นะครับ มันจะขึ้นก็คือจะหา H ก่อน อ่า ก็อยู่บนบนนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เป็นการ search เกมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเกมนะครับ ก็คือโหลดนะครับ โหลดเกมไฟล์เล็กดูนะครับ ก็เดี๋ยวโหลดเกมนะครับ ก็กด อ่าคำสั่งของผมรู้สึกตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง เครื่องฝั่ง ฝั่งยุโรปมันต้องกด X ครับ บางเครื่องกด O อันนี้กด กด X นะครับ ตัวนี้รู้สึกมันจะเป็น psp นะครับ เพราะว่าผมค้างที่ psp สำหรับการโหลด psp นะครับ ก็คือต้องรอนะครับ เราให้มันโหลดนะครับ จนกว่าจะเต็มนะครับ ห้ามออกนะครับ ปล่อยให้มันเต็มไปเลยครับ เนี่ยครับ ห้ามออกนะครับ เพราะออกอาจอัดเมมอันอาจจะค้างได้ อันนี้สำหรับการโหลด psp นะครับ เกมที่โหลดมารู้สึกจะเป็น King อ่าผมอ่านไม่ออกครับ King of Thing นะครับ เรียบร้อยครับ หลังแล้วก็คือเสร็จแล้วมันจะขึ้นกลมๆตัวนี้นะครับ ก็คือจะได้เกม psp เป็นหนึ่งเกมนะครับ ส่วน ps1 นะครับ ก็จะโหลดเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ ps1 จะโหลดเหมือน psp นะครับ อ่าอันนี้ ps1 นะครับ จะโหลดเหมือน psp นะครับ ก็ขอข้ามไปเลย อันนี้ก็คือจะได้ psp และ ps1 มาแล้วนะครับ ส่วนไปนี้ก็คือผมจะเน้นเกมบนละอ่าเป็นโชว์เกมก็คือเป็นของ Vista โดยเฉพาะนะครับ ก็เดี๋ยวโหลด Vita นะครับ ก็จะใช้เกมตัวนี้ หกสิบสอง เมกนะครับ ก็พอกดใช่ไหมครับ แล้วมันจะขึ้น install game นะครับ แล้วกดอีกหนึ่งทีนะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็แค่นี้เองครับ ง่ายๆสำหรับใครที่เผลอนะครับ ไปกดซ้ำแล้วโหลดซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ากดโหลดซ้ำนะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหานะครับสำหรับมือมือใหม่นะครับ เนี่ยเท่ากับเราเบิ้ลไปสองแล้ว คือเราเบิ้ลไปสองแล้วความจำมันจะหายไปสอง สองรอบเลยนะครับ ก็คือโดนกินพื้นที่เข้าไปครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก็ออกนะครับ แล้วก็ปัดหน้าจอออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะโหลดสองครั้งใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ กด cancel ตัวที่โหลดซ้ำออก เราเย็ดนะครับ มันก็จะตัดออก ก็จะโหลดตรงที่ของเก่าครับ ให้เสร็จกว่าจะมาเต็มนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขสำหรับ อ่า เวลาโหลดซ้ำอย่างเงี้ยครับ หรือว่ากรณีแบตหมดนะครับ เราสามารถมา cancel ได้หรือปล่อยให้โหลดต่อก็ได้นะครับ เนี่ยครับ พอสมมติว่าเราเปิด อ่า แบตเราหมดใช่ไหมครับ แล้วมันยังโหลดค้างอยู่อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะกด เพื่อให้มันดาวน์โหลดต่อได้ หรือว่ายุติการดาวน์โหลดก็คือ เราจะได้ความจำคืนกลับมา อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับสำหรับการแก้ปัญหาสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่รู้นะครับ ก็มันจะกินความจำแล้วโหลดไปซ้ำๆหลายเกมทำไมเกมไม่มาสักที ก็คือมันค้างนะครับ สมมติว่าเรา Wi-Fi ที่บ้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับโหลดไปแล้วครับ เกมมันทำหน้าที่โหลดครับ แล้วลองว่าปิด อ่า แบตหมด สมมติว่าแบตหมดนะครับ หรือ อ่า Wi-Fi ค้างอะไรเงี้ย ผมปิดให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วลองเปิดเครื่องใหม่นะครับ อันนี้คือบอกแบบละเอียดและแก้ไขไปในตัวนะครับ จะได้เข้าใจทุกทุกอย่างเลยนะครับ ครับนี่ครับก็ หลังจากนี้ครับนี่ครับมันก็จะหยุดนะครับ พูดง่ายคือความจำสมมุติเราโหลดไปที่เกมที่จริงนะครับมันก็ยังความจำอ่ะมันยังหายไปนะครับเพราะว่ามันยังกินพื้นที่ไปแล้วนะครับ ก็คือเราจะลบออก ก็ได้นะครับถ้าลบออกเราได้ความจำคืนกลับมาแต่ถ้าเราจะไม่ลบเราโหลดต่อก็ได้ครับแต่อันนี้ผม ลบให้ดูนะครับเราจะได้ความจำคืนกลับมา ก็เป็นอันเสร็จนะครับตัวแรกของ Vista นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ เป็น R ตัวของ psp นะครับเป็นพวก R เป็น ที นะครับอันนี้ผม พวกโชว์เกม R Demo นี่ผมข้ามไปเลยกันนะครับเอาหลักๆครับเป็น ทีมนะครับก็ สำหรับการโหลดทีมก็กดสามเหลี่ยมแล้วก็มาหาโชว์ทีมนะครับแล้วกด ตกลงนะครับแล้วก็หาโหลดสักทีมหนึ่งนะครับ อันนี้ผมโหลดไปเองครับใช้ไปแล้ว เดี๋ยวโหลด R โหลดเล่นๆนะครับ โหลดอันนี้นะครับ โอเคก็โหลดเสร็จเรียบร้อยครับก็รอมัน เร็วมากเพราะมันไม่ได้เยอะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูครับก็ตั้งค่านะครับ แล้วมาที่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเข้าไปหาที่ อ่า theme background นะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับนี่ก็จะเป็น ทีมที่เราโหลดมานะครับก็ กดเข้าไปใช้งานได้ครับก็จะเป็นทีมที่ดาวน์โหลดมา ก็นี่ครับจะได้ทีมมา ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีม ไปกันต่อนะครับ ก็ พี วัน อันนี้ พี พี ได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ผมก็ข้ามมาแล้วกันนะครับ psp ดี แอล ซี นะครับก็จะเป็น ต้องไปหาเกมเอาที่เราจะเล่นนะครับ ตัวพวกนี้นะครับ อ่าเราต้องหาเกมเอาอันนี้ข้ามไปเลยครับแล้วก็หมดแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็คือเกมที่เราโหลดมาจาก psp นะครับหรือว่า พี วัน นะครับมันจะเข้าไปอยู่ที่ Adrenaline ถ้าใครไม่มี Adrenaline ก็ เล่นไม่ได้นะครับต้องมีนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูเกมที่เราโหลดทิ้งเอาไว้นะครับของ psp เนี่ยครับเกมที่โหลดออกมา อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จละ ที่เหลือนะครับ ก็อันนี้ออกเกมนะครับ ที่เหลือจะมีการที่ลูกค้าจะประสบปัญหาก็คือเรื่อง เรามีเมมเยอะๆใช่ไหมครับ เราอยากโหลดหลายๆเกมไว้พร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับ แล้วติดปัญหาตรงที่ว่าเครื่องมัน sleep mode sleep ดับไปเองเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะโหลดเพิ่มได้ใช่ไหมครับ อันนี้มีวิธีแก้ไขนะครับ ก็สมมุติว่าเราโหลดในหลายเกมนะครับ เดี๋ยวผมลองแบบ test แบบหลายๆเกมนะครับ อ่าเอาเกมเกมหนึ่ง อันนี้โหลดไปสองเกมนะครับ ก็ตอนนี้ค้างอยู่ฮะเดี๋ยวออกก่อน อันนี้ก็โหลดนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจำลองเอานะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าเนี่ย มันก็จะดับไปเองนะครับ เครื่องมันจะเข้าไปในโหมด sleep นะครับ sleep mode อ่ะเนี่ยครับ เรา มันจะหยุดการดาวน์โหลดทันทีนะครับ สมมุติว่ามัน sleep mode ขึ้นมาทันที วิธีแก้ไขนะครับ เราเน้นดาวน์โหลดเกมเยอะๆแล้วไปนอนนะครับ เราก็คือปล่อยเครื่องทิ้งเอาไว้ดาวน์โหลดสักสิบยี่สิบเกมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไปนอนนะครับ แล้วตื่นเช้ามาเราสามารถที่จะ เจอเกมได้เลย โดยที่แบบเครื่องมันไม่ดับนะครับ เข้าไปที่ setting นะครับ เข้าไป setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ เข้าไปที่ power save setting นะครับ แล้วก็ ปรับไปเลยนะครับ ให้มัน สามสิบ ไปเลยครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็เอาสายชาร์จนะครับ เสียบแล้วก็ปล่อยทิ้งดาวน์โหลดสักสิบยี่สิบเกมก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ ตื่นเช้ามาเกมมันก็จะทำการ install เองครับ โดยที่มันไม่ค้างนะครับ ถ้า Wi-Fi ไม่มีปัญหาคือไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะโผล่มาแล้วสิบยี่สิบเกมนะครับ ที่เราโหลดเอาไว้ อันนี้คือการแก้ปัญหาสำหรับ คนที่ไม่เคยเล่น Vita มาก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแบบแจ้งรายละเอียดเกือบหมดนะครับ ก็คือสำหรับที่ผมเคยประสบปัญหามาแล้ว นำมาแชร์กันนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็จบลงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ฝากร้านเล็กๆไว้นะครับ Pongchai games ของ Shopee ครับ แล้วกับ Lazada นะครับ แล้วก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วกดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ